สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปบนล่างนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางชุดสรุปก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับงวดนี้นะครับก็ต้องมารอดูนะว่า สลากจะออกตัวไหนนะครับ ชุดสรุปของใครจะเข้านะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีแนวทาง แตกต่างกันนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับตัดสินใจว่า จะเอาแนวทางไหนนะครับ ชุดสรุปของผมนะลงให้ในกลุ่มไปหลายวันแล้วนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะเห็นหลายวันแล้วนะผมลงในกลุ่มหลายวันแล้วนะครับก็คือใบนี้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ งวดนี้ ผมให้วิ่งบน 90 นะครับ คือ2ตัวนี้คาดว่าน่าจะมานะครับแต่ว่าฟัน 9 ไว้นะครับฟัน 9 ตัวเดียวนะครับ ในชุด2ตัวนะครับเมื่อฟัน 9 ก็จะมีแต่เลข 9 นะครับ 09 19 29 39 49 นะครับ 59 69 79 89 แล้วก็ 99ในเมื่อฟัน 9 ผมก็จะมีเลข 9 ติดไว้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ 10 ตำแหน่ง นะครับ0ถึง9เลย ยังไงถ้า 9 มามันต้องถูก1ตัวแน่นอนนะครับแต่มันจะเป็นตัวไหนนะครับมันก็ตอบท่านผู้ชมยากนะครับเพราะว่าแต่ละตัวนี้สวยๆทั้งนั้นนะครับตั้งแต่ 09 19 29 39 หรือบางท่านอาจจะชอบ 49 59 69 79 นะเลข 79 ก็เลขดังนะครับหรือ 89 99 นะว่ามันสวยทุกตัวนะครับดังนั้น มันจะออกตัวไหนนี่ก็ตอบยากนะครับดังนั้นท่านผู้ชม ก็ตัดสินใจเลือกเอานะครับ แต่ขอให้มี 9 นะครับในชุด2ตัวบนนะครับแต่ 9 ผมฟันไว้ที่หลักหน่วยนะครับสังเกตได้ 9 ของผมจะไม่อยู่หลัก10นะครับ9 ของผมจะอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แนวทางของใครของมันนะบางท่านก็อาจจะเอา 9 ไว้หลัก10นะครับแต่ผมชอบ 9 หลักหน่วยมากกว่านะครับ หลัก10ก็ต้องรอดูนะจะเข้าตัวไหนนะครับในชุด3ตัวผมก็ลงให้ไปแล้วนะครับ009นะครับนี่009ชุดนี้ อันนี้ผมเน้นไว้นะครับ5ชุดนะครับ0 0 9 1 9 2 9 3 9นะ59นะครับ ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวบนนะครับ ก็เอาจาก2ตัวบนตรงนี้มาเลยนะครับเพียงแต่ใส่หลักร้อยที่เป็นเลข0เข้าไปนะครับ009 019นะครับ029 039 049นะครับ059นะครับ069 079 089แล้วก็099นะครับ หลักร้อย ผมชอบเลข0นะครับ ผมก็เลยเอาเลข0ใส่นะครับ ก็ฟันไปเลยนะครับถูกก็คือถูกผิดก็ต้องไปแก้ตัวใหม่นะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ สูตรนี้ผมให้เด่น1 2 3ฟันไว้ที่เลข3นะครับฟันไว้ที่เลข3ตัวเดียวเลยในชุด2ตัวล่างนะครับก็จะมี31นะครับ35 36 21 25 26นะครับ51แล้วก็61นี่คือชุด2ตัวล่าง ในงวดนี้นะครับคือฟัน3ไว้นะครับ ใบนี้ในลงให้สมาชิกในกลุ่มหลายวันที่แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงให้ในช่องแค่นั้นเองนะครับ นี่ ส่วนเลขเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้นะสมาชิกก็เห็นแล้วเนาะในกลุ่มเลขวิ่งเงินล้านนะครับ งวดนี้ก็คือเลข9นั่นเองนะครับ นี่เลข9ตัวนี้ เป็นเลขวิ่งเงินล้านของงวดนี้นะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มก็จะเป็นใบสีฟ้าๆเนาะ ได้เลข9นะครับ ซึ่ง9ก็ถ้ามาก็น่าจะอยู่ที่ชุด3ตัวบนนะครับ ถ้าชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางซื้อสลากดูนะครับผมแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมต้องไปตัดสินใจเองนะครับ หรือจะไปเลือกจับเองก็ได้นะครับอันนี้แนวทางของผมผมจับแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกไหมนะชอบใครชอบมันนะครับ เพราะว่าสูตร2ตัวล่างเก่า สูตร2ตัวล่างเก่าของผมนะครับ สูตรนี้ที่เข้า89ในงวดก่อนงวดนี้นะครับ2 3กับ8 1 2นะครับ คือผมฟันที่เลข3ล่างนะครับเห็นไหมครับฟัน3ก็เน้นที่31เนาะ31นี้ผมลง2ตัวล่างชุดเดียวให้แล้วนะครับ2ตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ31นี้ฟันไว้แล้วนะ2ตัวล่างชุดเดียวนะครับนี่ผมฟันให้31ชุดเดียวนะครับ2ตัวบน ก็09นะครับนี่2ตัวบนชุดเดียว09นะครับแล้วก็3ตัวบนชุดเดียวก็ลงให้แล้วนี่นะครับ3ตัวบนชุดเดียว009นะครับทุกตัวเลขก็อยู่ในชุดสรุปหมดนะครับ นี่ ส่วนเลขท้าย2ตัวล่าง31ก็จะอยู่นี้เห็นไหมครับ แต่จะมาหรือไม่ก็ต้องรอดูในวันที่17นะครับถึงจะรู้คำตอบพอเลขท้าย2ตัวล่างเนี่ยผมฟันเลข3ไว้นะครับ ฟันเลข3ไว้ชุดเดียวก็คือ31ตรงนี้นะครับ ใครชอบ35 36นะครับหรือ25 26หรือ51 61ก็ติดเอาไว้นะครับเพราะไม่รู้จะออกตัวไหนเหมือนกัน วันนี้ก็เดี๋ยวมาอธิบายชี้แจงอะไรนิดนึงนะครับ วันก่อน นะครับ เข้าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งแล้วมันแม้มัน <laughs> วันนั้นนะผมเข้าไปนะครับ ดูช่องหนึ่งนะครับแล้วไปอ่านคอมเมนต์นี้นะ อาจารย์คิดสูตรหวยเก่งมากค่ะนะครับสูตรเข้าดีแม่นมากนะครับ เห็นหลายช่องนะครับลอกสูตร นี่นะครับเห็นหลายช่องในลอกสูตร อาจารย์ไปลงนะครับ64 TV ก็ลงเหมือนกันเลยนะครับ นี่พาดพิงถึงผมด้วยนะครับ ผมก็เลยจะต้องมาชี้แจงวันนี้นะครับ นี่ถ้าเอาข้อมูลจริงไปพาดพิงผมเนี่ย ไม่ว่าเลยนะครับแต่ข้อมูลที่คุณไปพาดพิงนี่มันไม่ใช่ความจริงนะครับ มันอาจจะทำให้ผมเสียหายนะครับ คือถ้าข้อมูลจริงเนี่ยผมจะไม่แย้งคุณเลยนะครับ อันนี้ข้อมูลที่คุณเอามาพาดพิงผมเนี่ย คุณไม่ได้เช็คข้อมูลให้ดีนะครับ มันไม่ได้จริงอย่างที่คุณพูดนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดนะบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาพูดบ้างนะครับว่า ไอ้ที่คุณเม้นผมนี่นะครับแต่ไม่ได้เม้นช่องผมนะครับเม้นอีกช่องหนึ่งนะครับ ว่า หลายๆช่องในลอกสูตรอาจารย์ไปลงนะครับ ช่องนี้ สูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับนี่สูตรวิ่งบนตัวเดียว ที่ได้9นะครับที่ได้9เหมือนกันตรงนี้นะครับ มันเป็นสูตรเดียวกับของผมนะครับ ที่เข้าไปดูในคลิปที่หาว่าผมไปลอกมานี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่สูตรนี้ วิ่งบนตัวเดียวนะครับที่ได้เลข9เหมือนกันนี่นะครับ นี่ครับที่ได้เลข9เหมือนกัน และวิธีคำนวณนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง นี่นะครับ หน่วยล่างบวก3บวกร้อยหน้าแค่1 5ครั้งนะครับ สูตรเดียวกันนะครับสูตรเดียวกัน บอกว่าผมไปลอกเขามา ความจริงมันไม่ใช่นะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับ ไอ้คุณอะไรเนี่ยส้มเปรี้ยวอะไรเนี่ยถ้าคุณเข้ามาดูคลิปผมนะครับคุณต้อง ทำความเข้าใจสมัยนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรของผมนะครับ ไม่ใช่ช่องไม่ใช่สูตรของช่องไอ้มีดี channel นะครับ ไอ้ที่บอกว่าผมไปลอกเขามาเนี่ยมันต้องกลับคำพูดนะครับ เขาต้องลอกผมไม่ใช่ผมลอกเขานะครับ นี่คือความจริงนะครับถ้าไม่ใช่ความจริงนี่ผมจะไม่กล้าพูดนะผมบอกได้เลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ผมเป็นคนลงก่อนนะครับ นะครับแล้วจะมาบอกว่าผมไปลอกเขานี่มันดูตลกนะครับ มาดูอีกทีนะผมก็ ให้ดูอีกอย่างนะ อย่างสูตรมาครบ2ตัวล่างนะครับที่ได้431นะครับนี่431ตรงนี้นะครับ สูตรมาครบ2ตัวล่างที่ได้431สูตรนี้ ก็เป็นสูตรของผมนะครับผมบอกได้เลยนะเป็นสูตรของผมนะครับ เดี๋ยวคุณก็จะว่าผมไปลอกเขาอีกนะครับ431เนี่ย413เนี่ยนะครับมันก็เป็นสูตรเดียวกันนะครับมันเป็นสูตรเดียวกัน นี่ สูตรนี้ สูตรที่มาครบ2ตัวล่างที่มีตัวเลขน้อยๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นสูตรของผมนะครับผมบอกได้เลยตรงนี้นะยืนยันเลยนะครับ413เนี่ยนะครับ431เนี่ยคุณแค่ไปกลับตัวเลขนะครับคุณแค่ไปกลับตัวเลขนะครับ เป็น431นะครับ มันเป็นสูตรเดียวของผมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลอกคุณนะครับแต่คุณมาลอกผมนะครับนี่คือความจริงนะครับและนะครับและ สูตร2ตัวล่าง6ชุดตรง นะสูตรนี้ คนที่เข้ามาดูนะครับอาจจะคิดว่าผมเนี่ยไปลอกเขาอีกนะครับความจริงมันไม่ใช่นะครับ สูตรนี้มันก็เป็นสูตรของผมอีกนะครับผมเป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมานะครับ ผมเป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ผมไปลอกเขานะครับ เขามาลอกผมอันนี้คือความจริงนะครับ สูตร2ตัวล่างก็คือสูตรนี้ นี่ มันเป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมานะครับ แต่เขาก็เอาไปลงเหมือนกันกับผมเนี่ยนะครับนี่เอาไปลงเหมือนกันกับผม แต่มันไม่ใช่สูตรเขานะมันสูตรผมนะครับบางท่านอาจจะดูแล้ว เอ๊ะทำไมเหมือนกันนะครับ บางท่านก็คิดว่าผมไปลอกเขาอย่างคอมเมนต์ นี้เนี่ยว่าผมเนี่ย มีหลายช่องอ่ะไปลอกสูตรอาจารย์ไปลงเนี่ย64 TV ก็ลงเหมือนกัน นะครับ สูตรนั้นมันสูตรผมแต่ผมจะไปลอกของเขาได้ยังไงนะครับ คุณลองไปถามเขาดูนะครับคุณไปลองถามเจ้าของช่องเขาดูนะครับ เขาได้สูตรนี้มาจากไงนะครับ คิดเองนะครับหรือ มาลอกผมนะครับอันนี้ไปถามเขาเลยนะครับ ผมรู้นะครับ อย่างสูตรหลักหน่วยล่าง812เนี่ยต้นขั้วมันอยู่กับผมหมดนะครับ812เนี่ยผมลงตั้งแต่งวดที่ออก91นะครับ นี่มันไม่เข้านะครับ หลักหน่วยล่าง ชน2สูตรนะครับ นี่สูตรนี้ก็คือสูตร812นะครับ ไหมครับร้อยหน้าครั้งที่1เนี่ยเท่ากับ x บวก3บวก1มันเป็นสูตรของผมที่ลง ตั้งแต่งวดที่ออก91เลยนะครับเทียบชน2สูตรแล้วมันเหลือแค่สูตรนี้สูตรเดียวที่ยังเดินนะครับ ส่วนหลัก10 2 3นะครับ ส่วนหลัก10 2 3เนี่ยก็ เป็นสูตรของผมนะครับ ผมลงโค้งสุดท้าย2ตัวล่าง2ชุดตรงนะครับนี่8 9แล้วไปจับคู่กับเลข2เนี่ยมันไม่เข้านะไปชนกับ เลข2เนี่ยมันไม่เข้านะครับแต่สูตรหลัก10เนี่ยมันเดินนะครับสูตรหลัก10มันเดินนะครับผมก็เลยนำสูตรนี้มาจับคู่กับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย ซึ่งหลักหน่วยเนี่ยต้นฉบับนั้นมันอยู่ที่ผมนะครับนี่ สูตร812หลักหน่วยล่างนี่นะครับ นี่หลักหน่วยล่าง2ตัวนะครับ นี่ นะครับจะมาบอกว่าผมไปลอกคุณเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะสูตรทุกสูตรมันมาจากผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปลอกคุณได้ยังไงนะครับ ส่วนหลัก10ล่าง2นี้นะครับ มันก็มาจากของผมเนี่ย10ล่าง2ตัวเนี่ยผมมีต้นฉบับไว้หมดนะครับนี่สูตรนี้มันก็หลุดไปหมดแล้วผมลงตั้ง8งวดที่ออก85นะครับ งวดที่ออก85เนี่ยผมก็มาจับคู่กันตรงนี้เห็นไหมครับ นี่แล้วมันเข้าแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ งวดนี้ก็คือ23นะครับ นี่23ผมก็เลยเอามาจับคู่กับหลักหน่วยนะครับเอามาจับคู่กับหลักหน่วย สูตรนี้เนี่ยผมก็เอามาคู่กับหลักหน่วยเพราะหลักหน่วยของผมมันเหลืออยู่แค่สูตรเดียวนะครับที่เป็น3ตัวนะ ผมถึงเอามาจับเป็น2ตัวล่าง6ชุดตรง นะครับผมก็เลยเอามาลงให้นะครับ นี่คือที่มานะครับ ชี้แจงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบางท่านเข้าไปดูช่องนะครับ ของเขาแล้วอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ผม ไปลอกของเขาจริงหรือเปล่านะคนไม่รู้ก็อาจจะคิดว่าผมลอกนะครับ คนที่เขาไม่รู้นะอาจจะทำให้ผมเสียหายได้นะครับเพราะว่าความจริงแล้วผมไม่ได้ไปลอกใครนะครับสูตรนี้มันสูตรของผมนะครับแล้วก็สูตร อีกหลายๆสูตรแหละที่คุณลอกของผมไปนะครับอันนี้ผมก็ปกติผมก็จะไม่พูดนะครับถ้าไม่มีใครไปคอมเมนต์พาดพิงผมนะครับ เพราะว่าสูตรเนี่ยผมลงให้ดูก็ให้ดูฟรีใครจะลอกเอาไปลงอะไรยังไงนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอยู่แล้วนะครับ แต่นะครับก็คือนี่มันจุดเดือดนี่คือมันมาพาดพิงผมนี่แหละนะครับ พาดพิงผมว่าผมไปลอกเขานี่มันต้องชี้แจงนะครับ ไม่งั้นคนอื่นจะเข้าใจผมผิดนะเข้าใจผมผิดนะครับโอ้ไปบอกว่าผมไปลอกเขานี่มันเสียหายนะครับ สูตรก็สูตรของผมแท้ๆนะผมจะไปลอกเขาได้ไง คิดเองนะครับคิดเองนะครับ บางครั้งสูตรนะของผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกสูตรนะงวดไหนของผมไม่เข้างวดหน้าต่อไปผมก็ต้องไปปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับหาสูตรใหม่ที่มันเหมาะสมมาลงให้สมาชิกดูนะครับ ถ้าเราไม่คิดเองมัวแต่ไปลอกของคนอื่นมันก็ไม่ไหวมันก็ไม่ไหวนะครับผมคือ ถ้าอย่างนั้นอ่ะในช่อง YouTube นี่มีเป็น 20-30 ช่องนะครับ ดังนั้นผมก็ต้องไปนั่งรอดูว่าสูตรไหนช่องไหนจะเข้าบ้างงวดหน้าช่องไหนเข้าผมก็จะไปลอกเขามาเป็นสูตรของผม เอาไว้ลงให้สมาชิกตัวเองดูแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะไม่มีกฎ YouTube ก็ไม่ได้มีกฎห้ามว่าห้ามลอกกันนะครับมันลอกได้หมดแหละนะครับแต่นะคนทำอาชีพนี้บางครั้งมันก็ต้องมีจรรยาบรรณของตัวเองนะครับ อย่างนั้นมันก็ลอกกันหมดนะลอกกันได้ไม่มีใครว่าหรอกนะครับ คุณไปดูช่องหลักๆที่เขาลงสูตรนะครับ แต่ละช่องเนี่ย เขาก็ลงแนวทางของตัวเองทั้งนั้นนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็นบางช่องนะ อย่างช่องของอาจารย์พสุดนะครับผม หรือช่องของอาจารย์กิตความหวังนักแสวงโชคนะครับหรือจะเป็นช่อง Apple นะครับหรืออาจจะเป็น สูตร หวยจาก Facebook หรือหลายๆช่องที่ผมอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับผมแต่ละช่องเนี่ย เขาจะลงแนวทางของเขาเองนะครับเขาไม่มีเป็นลอกสูตรคนอื่นมาลงนะครับเท่าที่ผมดูนะเพราะผมเองก็ ชอบดูสูตรใน YouTube เหมือนกันนะไปดูช่องคนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะครับก็ไปดู ว่างวดนี้ สูตรใครเข้าบ้างนะครับผมถ้าเขาเข้าก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับของเราไม่เข้านี่เราก็ต้องไปปรับปรุงตัวนะครับให้มันเข้าสักงวดเหมือนเขานะครับแต่ไม่ใช่เราไปลอกสูตรเขามาลงนะนั้น มันก็ ทำไม่ได้นะสำหรับผมนะแต่คนอื่นนะผมไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ลอกสูตรใครนะครับ ถ้าของเขาเข้าเราก็ยินดีนะครับของเขาเข้าก็ยินดีนะครับ เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนแก้ไขสูตรของเราให้มันเข้านะครับ คุณไปดูได้เลยช่องที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย คนรู้จักหมดแหละคือแต่ละคนดูช่อง หวยในช่อง YouTube ดูมากกว่า1ช่องอยู่แล้วบางคนก็ดูเป็น10 10ช่องนะครับดังนั้นสูตรช่องไหนอยู่ช่องไหนรู้หมดนะครับรู้หมด ส่วนใครลอกใครนี่ก็ไม่มีใครเขาพูดกันนะครับคือมันก็แบ่งปันกันดูลอกกันได้นะครับแต่อย่าไปพาดพิงว่าคนนั้นไปลอกคนนี้คนนี้ไปลอกคนนั้นนะเพราะว่านี่มันทำให้เสียหายนะครับ ถ้าผมลอกจริงเนี่ยมันก็ว่าไปอย่างนะครับอันนี้ สูตรก็เป็นสูตรของผมนะครับให้ผมไปลอกเขาอีกเนาะมันก็ดูตลกเนาะนะครับดังนั้นผมก็ต้องมาชี้แจงนะครับ ถ้าไม่พาดพิงผมนี้ผมก็จะไม่ว่านะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ ต้องเคลียร์เนาะไอ้คุณส้มเปรี้ยวอะไรเนี่ยถ้าคุณดูคลิปผมมาเข้ามาดูนะครับ คุณไปทำความเข้าใจสมัยนะครับผมไม่ได้ลอกเขานะครับเขาแต่ต้องลอกผมนะครับ เขาแต่ต้องลอกผมนะครับไม่ใช่ผมลอกเขานะครับสูตรนี้มันสูตรของผมนะครับ ในคลิปของผมที่ลงเชื่อไหมนะครับ คนดูน้อยกว่าคลิปที่เขาเอาไปลงอีกนะครับคนดูของคลิปผมเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมจำได้เนี่ยยอดดูน่าจะอยู่ประมาณสัก 30,000 กว่านะครับแต่คลิปของเขานี่น่าจะอยู่ประมาณ 40,000 กว่าเกือบ 50,000 นะครับกลายเป็นว่าคนลอกได้ดีกว่าคนลงต้นฉบับซะอีกนะครับ อันนี้ก็จบไปนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะแต่ผมแค่ต้องแค่ชี้แจง ให้เข้าใจนะครับบางท่านไม่เข้าใจนี่ก็ จะเข้าใจผมผิดนะครับผม สูตรน่ะ ผมไม่จำเป็นต้องไปลอกใครนะผมบอกได้เลยผมไม่จำเป็นไม่ต้องลอกใคร สูตรแต่ละวันนี่ก็เยอะนะครับดังนั้นอย่างสูตรไหนหลุดไปเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาสูตรใหม่มาลงให้ นะครับมันมีเยอะนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่างวดที่จะถึงนี้จะเข้าไหมเนี่ย2 3 หลัก 10เนี่ยก็ลุ้นให้มันเข้าแล้วกันเนาะ สูตรไหนเข้าก็ตามนะสูตรไหนไม่เข้าก็ผ่านนะอย่างชุดสรุปของผมเนี่ย ก็รอดูนะผมก็พยายามเอาเฉพาะตัวที่ผมชอบนะอันนี้ไหนที่ไม่ชอบผมก็ คัดออกนะครับไม่งั้นมันก็ดูเยอะ เกินไปนะครับ อย่างวิ่งบนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ 89 เนี่ยมันก็น่าจะมีนะครับนี่ก็สูตรที่ผมลงให้หลายงวดที่แล้วแล้วก็เป็นสูตรเดียว ที่เข้ายาวนะครับแล้วก็ น่าจะ เห็นค่อนข้างเยอะหลายๆท่านก็น่าจะเห็นอยู่หลายๆช่องนะครับ สูตร 89 นี่นะครับ ผมลงให้มันก็เป็นสูตรที่เข้าดีเนาะแล้วก็สูตร 90 อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตร 90 อีกสูตรหนึ่ง ตัววิ่งบนงวดนี้ผมก็ใช้สูตร 90 เป็นตัวเด่น นะครับนี่ วิ่งบนสูตรนี้เนี่ย90 ใช่ไหมครับ งวดก่อนมันมา 4 กับ 5 มาครบหมดเลยนะครับ งวดนี้ผมก็เลยใช้สูตรนี้เป็นตัววิ่งบนนะครับ นี่ผมก็เลยใช้สูตรนี้เป็นตัววิ่งบน 9 กับ 0 ขอให้มาคู่กันนะครับ 9 กับ 0 นี่นะครับ นี่สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรวิ่งบน ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทุกแนวทางทุกช่องก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับผมก็ลงตามแนวทางที่ผมชอบที่ผมถนัดเท่านั้นนะอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเพราะบางคนก็อาจจะ ชอบแนวทางของผมบางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะบังคับกันไม่ได้นะครับ บังคับมีคนมาชอบเราหมดทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับ สูตรนี้413นี่พูดถึงสูตร413นี่ยังไม่หายนะ สูตร413นี่นะครับ สูตรนี้เนี่ยต้นฉบับมันอยู่กับผมนี่นะผมจะบอกให้เลยมันเยอะนะมันไม่ได้มีแค่สูตร413สูตรเดียวสูตร413เนี่ย มันมีกับผมนี่2สูตรนะครับสูตร413เนี่ย นี่ นะครับ สูตรมาครบ2ตัวล่างนะ413เนี่ยมันมีอยู่สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับแต่ผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ว่าไหมครับมันไม่ได้มีสูตรเดียวนะมันมีเป็น10 สูตรนะครับนี่ใช่หมดเลยนะครับนี่คือสูตรมาครบ2ตัวล่างทั้งนั้นนะครับ ผมก็รอดูว่างวดวันที่17มกราคมนี้นะครับไม่รู้สูตรไหนจะเข้า เพียงแต่ว่าผมเนี่ยชอบสูตร413เนี่ยมันน่าจะมี3กับ1ติดอยู่ในเลขท้าย2ตัวล่างผมก็เลยเลือกมาลงให้สมาชิกเอาไว้ดูสูตรเดียวก่อนนะครับนี่ก็คือสูตรมาครบ2ตัวล่างนะครับแต่จริงมันมีเยอะ นะมันมีเยอะนะครับ มันมาเยอะถึงขั้นหน้านี้4ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับ อย่างสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับที่เขาหาว่าผมไปลอกเขาเนี่ย มันอยู่ในสูตรนี้นะครับนี่ต้นฉบับมันอยู่ที่ผมนี่นะครับนี่สูตรนี้เลข9นี่นะครับ ก็ดูดิสูตรผมเลข9มีอยู่2สูตรแต่ผมเลือกไปแค่สูตรเดียวยังมีตัวเลขอื่นที่อีกตั้งเยอะที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับ ดังนั้นจะไปบอกว่าผมลอกเขานี่ไม่ได้นะสูตรนี้ผมทำสถิติไว้นี่มีเยอะนะครับในงวดนี้แหละถึงจะรู้นะครับสูตรไหนมันจะเข้านี่ก็รอดูนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆเนี่ยจดตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับ ดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับ นี่ผมก็ชี้แจงอธิบายไปนะ คนที่ไม่เข้าใจก็จะหาว่าผมมาลอกเขาอีกนะครับ นี่สูตร413แต้มรวมมาไม่ใช่เนาะมาครบ2ตัวล่างนะครับ จะเข้าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเลขอื่นมันก็มีเหมือนกันหมดนะมันมีหลายๆตัวเลขนะเลข6เลข9เลข1เลข2เลข4เลข5เลข0เลข7นี่ไล่มาจนถึงนี้มาครบ2ตัวล่างทั้งนั้นนะครับ ตัวไหนล่ะจะเข้านะครับมันตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้คือต้องเลือกนะครับ ผมก็ต้องเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งที่ผมชอบนะครับ มันมีหมดละ8 1 9 7 0 4 5 7นะครับ ยังไม่รู้เลยสูตรไหนจะเข้านะครับ คือถ้าใครรู้นี่คือรวยเลยนะมันไม่รู้เนี่ยปัญหานะครับก็ต้องวิเคราะห์ตามแนวทางของใครของมันนะครับผมชอบสูตรนี้ผมก็เลือกสูตรนี้มาลงแค่นั้นนะครับ ถ้ามันไม่เข้าผมก็ต้องมาดูว่าไอ้สูตรที่ทำไว้เนี่ย สูตรไหนมันเข้างวดหน้าผมก็ไปลงต่อนั่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนการทำบัญชี <laughs> เหมือนการทำบัญชีจดไว้ก่อนจดไว้ดูไว้ดูเพราะว่าคนชอบดูเนาะคนชอบคำนวณนะครับก็จดไว้ดู ยังไม่รู้สูตรไหนจะเข้าเหมือนกันนะครับต้องไปรอพิสูจน์ในวันที่17นี่ผมก็ทำสถิติเอาไว้ดูเป็นแนวทาง นะครับดังนั้นก็เคลียร์จบไปนะครับ ถ้าไม่ชี้แจงเดี๋ยวบางท่านก็เข้าใจผมผิดเดี๋ยวผม <laughs> ไปลอกเขามาอีกนะโอ้ไม่งั้นเสียหายนะครับ อ้าวสำหรับ ชุดสรุปรัฐบาลไทยก็พอแค่นี้นะครับ พูดไปเยอะแล้วนะครับ ที่เหลือท่านผู้ชมก็ไปคิดเอาเองนะไปคิดเอาเองนะไปคิดเอาเอง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ